ไปดูงานประเทศอินเดียก็ไปเจอจังก้าพิไลซึ่งเป็นนักหนังสือเด็ก อยู่ Children Book Trust นะ ก็แกได้ไอเดียหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยเอาปัญจตันตระมาทำปัญจตันตระ เพราะเราประทับใจปัญจตันตระตรงที่ว่า พระเจ้าพรหมทัตมีพระโอรสจากพระมเหสีจากสนมอะไรมากมายหลายองค์ ปรากฏว่าส่งไปเรียนหนังสือเรียนไม่ได้สักคน พระเจ้าพรหมทัตก็เลยตีฆ้องร้องป่าวว่าใครสามารถที่จะสอนพระโอรสเนี่ยให้สามารถที่จะรู้เรื่องการปกครอง ได้ ก็จะให้รางวัลใหญ่ ก็ได้ยินถึงวิษณุสรมันวิษณุสรมันก็มารับอาสาโดยการเล่านิทานดังต่อไปนี้ ให้พวกเจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ยฟังเจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ยก็มีความรู้เรื่องหนูกินเหล็กหนูกินตาช่างเหล็ก นาดุก เป็นเจ้าของร้าน มีกำไรมาก แล้วอยู่ๆก็เศรษฐกิจมันอาจจะว่าโควิดสมัยนั้นมั้งนะ ร้านแกขาดทุนย่อยยับ แกก็เลยขายของเลิกไปอยู่เมืองอื่น แต่ก่อนที่แกจะออกจากเมืองเนี่ยแกก็เอาตาช่างเหล็กของแกซึ่งเป็นถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษอ่ะเอาไปฝากเพื่อนไว้เพื่อนในชื่อลักษมัน นะลักษมันเราช่วยเก็บไว้ให้เราด้วยถ้าเราดีขึ้นมาเศรษฐกิจเราดีขึ้นมาเนี่ยเราจะกลับมาเอา แกก็ไปค้าขายที่เมืองอื่นแกก็ร่ำรวยขึ้นมาแกก็กลับมาเปิดร้านใหญ่กว่าเก่าก็นึกถึงช่างเหล็กขึ้นมาได้ว่ามันเป็นของบรรพบุรุษนะก็ไปเอา ลักษมันบอกว่าโอ้ยเพื่อนเอ้ย คือลักษมันเนี่ยอยากได้เพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่มันมีค่ามากถ้าขายได้ขายได้หลายตังค์ลักษมันบอกโอ้ยเพื่อนเอ้ยเสียใจจริงๆเพื่อนเอ้ยไอ้ช่างของเพื่อนน่ะหนูกินหมดแล้ว นะ นาดุกก็ ไม่เป็นไรเพื่อนหนูกินหมดก็กินหมด แต่ว่าฉันกลับมาจากต่างเมืองเนี่ยฉันมีของมาฝากเพื่อนนะ เพื่อนให้ลูกไปเอาหน่อยได้ไหมเพื่อนมีลูกใช่ไหมให้ลูกชายไปนะ ให้ลูกชายไปให้ลูกชายตามไปเอาพอลูกชายไปถึงบ้านของนาดุกนาดุกก็เอาลูกชายในขังห้องไว้ แล้วทำเป็นเฉย ลักษมันตกเย็นแล้วลูกยังไม่กลับก็ไปถามว่านี่แกกักขังลูกฉัน ไม่ฉันไม่กักอ๋อเพื่อนเอ้ยนี่เพื่อน ฉันเสียใจมากๆเลยนะระหว่างที่เราเดินทางกันมาสองคนเนี่ย มันมีอีเหยี่ยวตัวใหญ่มาโฉบลูกของเพื่อนไป ไอ้ลักษมันก็บอกมันเป็นไปไม่ได้ลูกฉันอายุตั้ง15แล้วก็อ้วนท้วนแข็งแรง เหยี่ยวที่ไหนจะมาคาบเด็กอายุ15ไปได้ ก็เถียงกันอยู่อย่างนั้นนะบอกได้สิทำไมจะไม่ได้ได้สิอันนี้ก็ไปขึ้นฟ้องร้องขึ้นศาล ศาลก็ ให้เบิกความ พอนาดุกเบิกความว่า ไม่ได้เอาลูกชายเข้าไปแต่ว่าระหว่างที่เดินทางมาเนี่ย อีเหยี่ยวมันมาคาบลูกชายเข้าไป ศาลบอกว่าโกหก เป็นไปไม่ได้ เด็กอายุ15 ปีร่างกายแข็งแรง เป็นไปไม่ได้ที่อีเหยี่ยวจะคาบไม่มีอีเหยี่ยวไหนตั้งแต่ รู้มาเนี่ยไม่มีอีเหยี่ยวในประเทศนี้ที่จะใหญ่ขนาดนั้น นาดุกก็บอกว่า ในประเทศที่หนูมันกินเหล็กได้เนี่ย ก็จะต้องมีอีเหยี่ยวซึ่งคาบเด็กอายุ15ได้ ผู้พิพากษาก็เอะใจ ก็เลยถามไปถามมาก็เลยรู้ความจริงบอกแกคืนลูกให้เขาแกคืนตาช่างให้เขา ด้วยวิธีนี้นะด้วยนิทานดังต่อไปนี้นิทานดังต่อไปนี้เล่านาน เล่าจนกระทั่งบันทึกไว้ในสมุด5 เล่มชื่อเป็นกรรมปัญจตันตระ